หลวงตาเมตตาคำว่าโลกเท่าผืนแผ่นดินธรรมเท่าปลายเข็มอะค่ะ
อะไรนะ
โลกเท่า ผืนดิน
โลกเท่าแผ่นดิน
ค่ะธรรมเท่าปลายเข็มค่ะความ
ธรรมเท่าปลายเข็ม ก็ถูกละ
หมายความว่ายังไงอะ
โลกนี้ก็คือแผ่นดินนี่นะโลกเนี่ยไม่ไกลกว่านี้แต่ธรรมเนี่ยมันนิดเดียว ธรรมะ
แล้วแล้วทำไมต้องเปรียบเท่าปลายเข็มหนูไม่เข้าใจ
โอ้ปลายเข็มมัน
นิดเดียวอะค่ะ
จิตมัน จิตเวลาคนตายไปแล้วนะจิตเนี่ย ขยายได้ใหญ่ได้ เข้าใจไหมคือมันเป็นจิตคือเป็นวิญญาณเป็นผี เท่าใบเข็มก็ได้ ยิ่งคนไม่เกิดเนี่ย มันก็ปลายเข็มมันละเข้าใจยากนะ ถ้าสัมผัสไม่ได้เนี่ยเข้าใจยาก
น้อยมาก
ใช่ โลกมันเท่าแผ่นดิน
อ๋อคือว่าทำมัน
ทำเท่าปลายเข็ม
นิดเดียว ก็จะแพ้โลกเพราะโลกเท่าแผ่นดินเลย
ถูก โลกนี่คือแผ่นดินนี่แหละ
อืม แต่ทำเท่าไป
เอามาจากหนังสือที่เนี่ย
ใช่หนูสงสัยว่าเอ๊ะโลกเท่าแผ่นดินทำเท่าปลายเข็มคืออะไร
ไม่มีอะไรจะไป จะไปนั่นมาก สวดสวดมนต์ไปบ่อยๆสวดบ่อยๆเดี๋ยวจะรู้เอง
หลวงตาคะหนูสวดมนต์ตอนเนี้ยถ้าหนูสวดกลางคืน แล้วหน้าตาหนูเปลี่ยนอะค่ะ
อ้าวทำไมจะไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแบบสวยนะคะหลวงตา เดี๋ยวก็ตาเขียวข้างหนึ่งมั่งเดี๋ยวก็ปากเบี้ยวเดี๋ยวก็
อ๋อโดนผัวชกมันก็เขียวมั้ง
ไม่ใช่ค่ะหลวงตา
บางชาติบางชาติ
ตอน ตอนอ๋ออ๋อ
บางชาติ พลังงานไม่สูญไปจากโลก พลังงานเรากรรมเรามาอยู่ที่เรา ใช่ไหมล่ะจิตเราเป็นตัวบันทึก เพราะนั้นกรรมในอดีตเราน่ะ มันก็เห็นเราเองนั่นแหละ ถ้าเราสวดจริงๆนะ ลองสวดในกระจกเลยบางทีอุ้ย เหมือนเจ้าหญิง
อ่าบางครั้งก็สวยค่ะหลวงตา
ถูกบางชาตินี่สวย บางชาติเนี่ย <laughs> ด่าคนมาก
เดี๋ยวก็
ทำอะไรมากเกิดมาก็ โดนตาเขียวอย่างว่าแหละ
อ๋อก็คือเป็นกรรมของเรา
ของเราเอง
เขาขึ้นมา
ใช่
ไม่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 ใช่ผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลวงตา
มันมีสองนัยยะ ถ้าเราสวดแล้วแผ่ ผีที่ตายน่ะคืออาการที่เรา
ถ้าขณะที่เราสวดแล้วเราแผ่ออกไป
ใช่แผ่ไปเนี่ยบางทีปวดท้อง แสดงว่าคนที่ตายน่ะ ตายเพราะท้องปวดท้อง มันก็จะแป๊บเดียวเราก็จะหาย มันเป็นอาการรับคลื่น คลื่นของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เรารับมา
คือถ้าบางทีเราสวดแล้วสวยก็คือชาติหนึ่งเราถ้าเราถ้าเรากำลังแผ่อยู่หมายความว่าไงคะหลวงตาคือถ้าแผ่แล้วหน้าบูบี้หนูเข้าใจว่าเขามารับแต่ว่าถ้าแผ่แล้วสวยอะค่ะ
ถ้า ก็นึกว่าเราก็แล้วกัน
โอ้สาธุ
เรา เราจะได้มีความภูมิใจว่าในอดีตเราก็สวยอ่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้มัน สวยไปหมดแล้วไง
สวยไปหมด หลวงตาก็มีบ้างนิดหน่อยอะค่ะ
มันต้องสวยทุกชาติหลวงปู่ท่านบอก แล้วมันก็จึงใหญ่ทุกชาติ แล้วมันก็รวยทุกชาติถ้าฝึกไว้อ่ะ ไม่ใช่รวยชาติเดียวชาตินี้กูก็ลืม อย่าเห็นไหมทุกใน คนในประเทศต่างประเทศทั่วไปพอรวยแล้วก็ลืม ลืมฝึกต่อลืมทำต่อลืมทำบุญลืมสวดมนต์ลืมศึกษา ธรรมะเพื่อต้องเพื่อเตรียมตัวตายเขาก็ลืม ลืมกูอยากทำดีก็ทำอยากทำไม่ดีกูไม่ทำมันก็เลยทำทั้งดีหรือไม่ดีไง น่าสงสารนะผมไม่รู้ไง จะว่าเขาไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ ถ้าเขารู้เขาจะมานั่งสวดมนต์เหมือนกับเรานี่แหละ
ที่ที่เมื่อวานหลวงตา บอกเรื่องเศษกรรมคือมนุษย์เนี่ยเมื่อตายลง
ก็ไปรับกรรมโดยตรงไง
ถ้าทำดี ถ้าทำดีก็ขึ้นไปรับกรรมข้างบน
ขึ้นสวรรค์หรือพรหม
ค่ะถ้าทำไม่ดีก็ลงข้างล่าง
ถูก
เราต้องใช้จนหมดข้างล่างข้างบนแล้วกลับมาเกิดใช่ไหมคะ
ถูกบางทียังไม่หมดก็ลงมาก่อนแล้ว แบบเทวดาหรือพรหมเนี่ยเขาอยากลงมาเขาก็ลงมาสร้างบารมีแต่ข้างล่างเนี่ย เขาไม่ปล่อย ต้องหมดกรรมจริงๆก่อน ส่วนมนุษย์นี่มันหลากหลาย หลากหลายอารมณ์ บางวันก็เป็นพระบางวันก็เป็นเปรตมั่งอสุรกายมั่งเป็นเทวดามั่งเป็นพระอรหันต์มั่ง เป็นโพธิสัตว์มั่งเนี่ยอารมณ์เราเนี่ย ใช่ไหมอารมณ์เบื่อกูเบื่อเนี่ย อารมณ์พระอรหันต์ไม่อยากเกิดอะไรประมาณนี้แหละ พอมีความสุขอ้าวติดอีก อยากจะเกิดอีก <laughs> หลากหลายอารมณ์เพราะมันมีรูปนาม ถ้าตายแล้วมันมีนามธรรมไม่มีรูป มันก็เลยคิดอย่างอื่นไม่ได้ มันเป็นคลื่นเดียวไง
หลวงตาคะถ้าเกิดใช้กรรมหมดแล้วแล้วกลับมาเกิดแล้วทำไมแต่ละคนเกิดมาได้ไม่เหมือนกันนะคะ
สภาพสังคมที่เกิด สภาพสังคมที่เกิดนะฮะ บางคนเขาเกิดสังคมที่ ในอดีตเคยมีพวกพวกดีอะไรประมาณเนี้ย
เขาก็เลยได้เกิดที่ดีใช่ไหมคะ
ถูก ประมาณนี้แหละ
ก็คือหมายความว่าถ้ามาเกิดแล้วคือเขาไม่มีกรรม
มันเกี่ยว
ไม่มีกรรมในอดีตแล้วมาเกิดถ้าเขาฝึกเลยตั้งแต่เล็กเขาก็ได้เลย
เขามาทำใหม่อ่ะ มันหมดแล้วก็ต้องทำใหม่ไง
อ๋อต้องมาทำกรรมใหม่อีก
ถูกทั้งดีหรือไม่ดีที่เขาทำกันนั่นน่ะ ถ้าคนฉลาดหน่อยเขารู้หน่อยเขาก็ ทำแต่ความดีเพราะว่ากรรมเนี่ยทำในโลกเนี่ย มันหนีไม่พ้นไง ตายเกิดมาก็ต้องมาชดใช้กรรม อยู่ในโลกนะ ทำไมคนถึงป่วย บางคนเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยบางคนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีแต่บางคนทำไมดีเลย มันไม่เหมือนกัน เพราะเราที่เราเห็นสังคมทุกวันมันทำกรรมเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
คนที่ฝึกอย่างเราเนี่ยเหนือเหตุเหนือผลเหนือกรรมทั้งดีหรือไม่ดี คือมันจะรู้ไง นี่คือฐานฐานแห่งความรู้
ก็เพราะเพราะฉะนั้นคนถ้ามีทุกข์ในชาตินี้ก็คือกรรมของเขาในชาตินี้เนี่ยแหละ ใช่ไหมครับ
หาหาหาเรื่องเอง
คือคือกรรมของในชาตินี้ที่เขา
เอาก็ต้องหาเรื่องเองนะ เหมือนผัวเมียบางคนเนี่ย ถ้าเมียไม่ด่ากูนอนไม่หลับอ่ะ ทำไงก็ได้ให้มันด่าไง ก็เออสบายใจอะประมาณนั้นแหละ
อืม
เคยเห็นไหมอย่างเงี้ย
เคยเคยเห็นค่ะ
ก็ถูกแล้วนะทำเองอะ ใครทำให้ล่ะ
อ่ะแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคนเข้ามาฝึกแล้วรู้แล้วว่าจะมาต้องมาฝึกเพื่อจะแบบว่าแก้ไขชีวิตตัวเองแล้ว
แน่นอนแล้วพอกูตายกูก็เกิดเลยก็ได้ รีบมาสร้างบารมีหรือไม่เกิดก็ได้หรือปรารถนาเป็นพระเจ้าก็ได้เป็นปัจเจกก็ได้เพราะตำแหน่งทั้งหมดเนี่ยมันมาจากมนุษย์นะ
ทันใช่ไหมคะหลวงตา
ทำไมจะไม่ทันเองก็เกิดเกิดตายอยู่แล้วท่านบอก
หมายถึงว่าทำกรรมดีทันใช่ไหมถึงว่าหนูทำกรรมไม่ดีมาครึ่งชีวิตแล้ว
โอ้ยทำกรรมดี ไปเรื่อยๆเนี่ยกรรมไม่ดีมันก็อยู่อย่างเก่า มันไปไหนแล้วโน่น
คือกรรมไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่มาจากชาติที่แล้วมันมาจากชาติปัจจุบันใช่ไหมคะ
ปัจจุบันก็มีอดีตก็มี
อดีตนี่มีเพราะว่าเรานึกแล้วมันมาใช่ไหมคะ
แน่นอน ถ้ามันมีนึกมันก็มา ถ้ามันไม่มีนึกมันยังไงก็ไม่มาเหมือนคนซื้อหวยนั่นแหละ ถ้ามีในอดีตเคยทานไว้เนี่ย ยังไงก็ถูกถูกทุกงวด ถูกแล้วก็ทำต่อไงมันก็ถูกไปเรื่อยๆไง บางคนโอ้มันเคยถูกหวยเลย เพราะไม่เคยทำไว้ไง
คือต้องทำทานไว้
มันหมด
อดีตมันหมด
ไม่ใช่ไม่เคยแล้วเคยมันหมดแล้วแต่มันหมด หมดก็ต้องทำใหม่อะทำใหม่คือทำ วันเนี้ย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 วันนี้วันนี้ไปเรื่อยๆไง ร้อยร้อยวันมันก็เท่าไหร่แล้วล่ะ
หลวงตาสอนว่าให้เอาเอ่อบารมีหรือเอาบุญของหลวงปู่มาใช้อย่างนี้เอามาได้ใช่ไหมคะหลวงตา
เอาขอท่านได้เนี่ย ขออย่างเดียวต้องสวดมนต์นะ
เราเราขอหลวงปู่มาใช้แล้วเราสวดมนต์คือหลวงปู่
ใช่ ถูก
แล้วถ้าหลวงปู่ให้เราเอาไปใช้แบบส่วนตัวได้ไหมคะ
ก็บอกท่านดิ ส่วนตัวก็กาแฟนะหลวงปู่ ต้องบอกนะ เหมือนหลวงตาบอกหลวงปู่ลดนะคะ ผมไปไหนผมต้องนอนสบายนะ ใช่ไหมล่ะต้องบอกท่าน
หลวงปู่หนูเจ็ดใบแล้วนะคะหลวงปู่
บอกให้นอนสบายเพราะ ผมอายุมากแล้วเนี่ย ถ้าผมนอน <laughs> ไม่สบายผมไปไหน <laughs> ก็ลำบาก ประมาณนั้นแหละ คือถ้ามีประโยชน์นะท่านให้ไหมเอา
ให้ค่ะ
ให้ ยังไงก็ให้ ถ้ามีความเชื่อนะ ถ้าไม่เชื่อ ไม่รู้จะว่าไงละ ท่านบอกสวดมนต์ จะเป็นบทไหนเหมือนกันนะมันมาจากไตรสรณาคมนั่นแหละ แต่ที่ท่านให้เรามาสวดเนี่ย พลังงานมากที่สุดแล้วล่ะ คิดดู จักรพรรดิอ่ะ มีตั้งแต่นู่นนะองค์ปฐมองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า <laughs> หลวงพ่อท่านเนี่ยตอนนี้จักรพรรดิก็จริงอะเวลาท่านตรัสรู้แล้ว
ท่านก็ทิ้งไว้
ท่านก็ไม่ไม่เกิดแล้วไง แต่จักรพรรดิยังอยู่ไง พระเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิไง แต่ก็จะเกิดอีกไง แต่ท่านบวชเพื่อตรัสรู้ท่านก็เลย ต้องบวชนะ
เมื่อเมื่อวานหลวงตาแย้มไว้ว่า จักรพรรดิน่ะหลวงตาฝึกเรื่องจักรพรรดิโดยตรงแล้วหลวงตาก็
ใช่
อยากจะบอก
อืมบอกไม่ได้หรอก บอก
แล้วพวกหนูก็รอฟังว่าความลับที่
เอง
ที่หลวงตาอยากจะบอก
เองฝึกได้ไหมล่ะเองเองตัดสินใจได้ไหมไหนจะจะฝึกอ่ะ เองตัดสินใจห้าปีไม่ไปไหนได้ไหม
ไม่ไปไหนหมายถึงไม่ไปจากจักรพรรดิหรือว่าไม่ออกนอกสถาน
ไม่ไปจักรพรรดิไม่ออกจากห้อง
ไม่ออกจากห้อง
ไม่เล่นโทรศัพท์
ห้าปี
เองยืนเดินนั่งนอนอยู่นั่นน่ะสวดอยู่นั่นน่ะ จนกว่าคลื่นของจักรพรรดิเนี่ย เป็นเนื้อเดียวกับจิตเองอะ เหมือนเองร้องเพลงอะ ร้องเพลงที่เขาร้องอะ ร้องให้มันฟินเข้าไปในเนื้อน่ะ มันก็ คนฟังมันก็น้ำตาไหลใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นเพลงเศร้าอ่ะเออเองได้ขนาดนั้นน่ะ เองก็จะมีบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ละ กล้าไหมล่ะ
ถ้าอยากได้ก็ต้องกล้าค่ะหลวงตาอืม
ถูก พิสูจน์ว่าจักรพรรดิเป็นไง เอาไหมสิชี กุฏิอยู่มี ห้าปีมันก็ออกมา ทำช่องไว้แค่นี้เองมีห้องน้ำอยู่แล้ว แม่ชีก็จะเปลี่ยนหน้าเนี่ยสวยขึ้นแหละ แล้วก็จะขาวขึ้นไม่โดนแดดไง มันจะขาว
หนูหนูมีมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะหลวงหลวงตาสอนว่า มนุษย์เท่านั้นที่จะทำบุญหรือกรรมได้เมื่อเมื่อตายไป
ถูก
ถ้ามีบุญก็ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเพราะว่ามนุษย์มีรูป
มีรูปมีนาม
แล้ว มีรูปมีนามแล้วยังยังยังสัตว์นะคะอย่างน้องหมาน้องแมว
เหมือนกัน
เขาสามารถ ทำบุญได้ในที่เป็นสัตว์นั่นแหละคะ ได้ได้ไหมคะ
ได้จากคนคนพาทำ
อ๋อคนพาทำ
ถูก
ค่ะ ไม่ใช่ว่าเขามาเสวยชาติเป็นสัตว์แล้วเขาก็ใช้กรรมของเขาแล้ว
ไม่ เขาจะดึงกลับไปหาคนที่เขาเคย ที่มีบุญคุณกับเขาอ่ะ หมาบางตัวน่ะ มัน สบายกว่าเราอีก มันกินของดีๆนอนห้องดีๆเปิดแอร์ดีๆใช่ไหม <laughs> แต่ว่ามันทำบุญไม่ได้มันเกิดมาเพื่อเสวยบุญ <laughs>
แล้วแล้วมันทำบุญคือถ้าเจ้าของหมาทำบุญ
พาไปทำบุญมันก็ได้บุญด้วย
พาพามันสวดมนต์
ได้
มันมันก็ได้บุญใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนหมาที่หลวงตา ที่พวกพวกสมัยก่อนนัดกันสวดมนต์สองสองทุ่มครึ่งอ่ะ เมื่อก่อน สมัยก่อนที่ฝึกใหม่ๆอ่ะนัดกันสวดมนต์ทุกวันอ่ะ มีหมาตัวหนึ่งอ่ะมันจะมัน ถึงแล้วสองทุ่มมันจะมานั่งข้างหน้าเลย มันจะนอนหมอบอยู่งั้นอ่ะ โหหลายปี มันตายไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราสวดมนต์เนี่ย ก็จะเห็นมันนั่งอยู่อ่ะ <laughs> มันนั่งอยู่อ่ะ <laughs> ใช่ไหม บางทีมันหายไปอ้าวเกิดเป็นเทวดาอยู่ตรงนั้น มันก็บอกว่าถ้ามันทำเป็นรูปลักษณ์เทวดาเนี่ย พวกเราจำมันไม่ได้
อ๋อค่ะ
มันก็ต้องให้เป็นหมา
งั้นพวกสัตว์หมาแมวนี่ทำบุญได้งั้นเขาก็ทำกรรมได้เหมือนกันอย่างเขาแบบใจร้ายไปทำร้าย คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
หมา หมาไม่ได้เลี้ยงคือหมา มันอยู่ที่คนเลี้ยงฮะ
บางทีก็เลี้ยงดีแต่ก็ยังไปกัดอยู่ ก็ก็
ทำไมล่ะ
อ่ะ
มันก็ต้อง ผูกปากมันไว้ ไม่ให้มันกัดใคร
อ๋อ
อ้าว
ก็แสดงว่าคือพวกสัตว์เนี่ยเขาก็สามารถทำบุญหรือกรรมได้เหมือนมนุษย์เช่นกัน
ถูก ถูกต้อง
ไม่ อืม
พอหมามันก็ มันไม่ได้กัดทุกคนหรอก สังเกตไหม
ค่ะ
มันไม่กัดทุกคน คนที่มันไม่ชอบเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันนะมันมันจะกัด คนที่มันไม่ชอบมันนะ
แล้วแล้วคนบางคนเนี่ย อ่า ชอบมีกรรมกับหมาหมายถึงต้องได้ดูแลหมา <laughs> อะไรแบบนี้นะคะก็คือเราเราเคยทำเขามา
หาเรื่องฮะ หาเรื่องเป็นทุกข์ไง
หรือเปล่า
<laughs> เขาเรียกว่าติด
อ๋อค่ะ
ติด ติดภพชาติ เลี้ยง ไปเลี้ยงมันเป็นภาระไง
เพราะบางคนน่ะเก็บหมามาเป็นร้อยเป็นพันตัวแบบนั้นนะคะ
โอ้สร้างบารมีกับหมา
อ๋อ
ซึ่งถ้าเป็นหลวงตา ไม่ทำ เพราะมัน มันจะช่วยเราได้ ใช้เวลานาน แต่ถ้าเราไปแผ่เมตตาไปปรับภูมิทั้งหลายเนี่ยมนุษย์พวกเนี้ยมันไปเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมมันช่วยเราได้เลย
อ๋อค่ะ อ๋อที่ที่ที่พี่อ้อมเขาถามเรื่องเรื่องที่ว่าสวดมนต์แล้วหน้าเปลี่ยนที่หลวงตาบอกว่าหนึ่งคืออดีตเราเป็นอย่างนั้นสองคือ
วิญญาณที่แฝง
มีมีมาแฝงแล้ว อย่างกรณี
วิญญาณที่แฝงคือวิญญาณที่รู้จักเขา
ค่ะ
ซีกันถึงจะแฝงได้
กรณีหนูเนี่ยค่ะโดนแฝงบ่อยคือบางทีก็หน้าเบี้ยวหน้ากระตุกหรือบางทีก็ยิ้มแบบคนบ้าเงี้ยแล้วเราก็แผ่เมตตาให้เขาเงี้ยคือเราก็ได้ได้บุญสวดมนต์พาเขาสวดมนต์
มันมีแป๊บเดียว
ค่ะ
มันไม่เป็นนาน
ใช่ค่ะ
ถ้าปากเบี้ยวทั้งวันนะ มันไม่ใช่ พอเริ่มจะเบี้ยวเนี่ยก็สวดมนต์แล้วก็เริ่มหาย เข้าไปแล้วก็หายแล้ว
แล้วแล้วคนประเภทไหนที่จะต้องเจอแบบนี้บางคนเขาก็ไม่เจอ
คนประเภทไหนคนประเภทรับคลื่นของวิญญาณได้ คลื่นของวิญญาณที่มันเสียชีวิตที่อาการที่เขายังตอนที่เขาเป็นมนุษย์น่ะ อาการมันก็จะออกออกที่เรา
ไม่ไม่ใช่ว่าเราบุญเยอะกับเขาใช่ไหมคะ
บุญเราเยอะกว่าเขาเพราะบุญเรามาจากจักรพรรดิมาจากหลวงปู่
หมายถึงว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้โดนอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราบุญเยอะผีเลยมาเกาะเราไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เพราะว่าเรา เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
สวดมนต์อยู่ แล้วสวดมนต์อยู่แสงสว่างมีที่เราอยู่
อ๋อค่ะ
เขารู้ว่า ถ้าเขาน้อมเนี่ย เขาไปไง
เราเราเราจะรู้สึก
ทีนี้ วิญญาณอื่นที่มันเห็นน่ะ มันไม่น้อมเป็นไปได้ยังไงเรา เฮ้ยนี่ญาติกูนี่ น้อมปั๊บเราก็เบี้ยวแล้วปากฮะ
แล้วอย่างเพื่อนเราเงี้ยเขาสว่างกว่าเราอีกแต่ทำไมไม่ไปกับเขาทำไมมาหาเรา
เขาไม่ได้สัมผัสได้ เขาไม่ได้สัมผัสได้ เขารับอยู่แต่สัมผัสไม่ได้ไง
อย่างนี้เราก็จะได้บุญ ไหมคะ
เราได้บุญอะแต่เราเราสัมผัสได้แค่นั้นเอง
อ๋อ
ก็เหมือนคนเห็นผีกับคนไม่เห็นผีอ่ะ
แล้วเราสามารถที่จะอธิษฐานว่า ไม่ต้องมาเกาะเราได้ไหมแบบนี้นะคะ
ไม่ดีนะ
อ๋อไม่ไม่ได้ใช่ไหมไม่ไม่ควร
คนที่สัมผัสได้เนี่ยมันจะพัฒนาในการสัมผัส ในอนาคตถ้าแม่ชี
อ๋อ
ฝึกจริงๆจังๆนะ
ค่ะ
แม่ชีก็จะรู้ว่าคนที่มารับบุญเราเนี่ยมันตายด้วยเหตุใด มันเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
มันมีมันมีเวอร์ชั่นที่ต้องฝึกไปเรื่อยๆไง อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นเฉยๆ
จุดเริ่มต้นมาหลายปีแล้วค่ะมันไม่ไปต่อ
ไม่ไปต่อเพราะเรามีภาระอย่างอื่น
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่มีภาระอย่างอื่นจดจ่ออยู่กับ บทสวดเนี่ย ทุกรอบเลยนะ จะกี่กี่รอบในสวดกี่รอบ
อยู่นี่หกรอบค่ะ
หกรอบต้องหกชั่วโมงต้องได้ทุกรอบ แล้วเราก็จะมีเพื่อน
เป็นผี
เป็นผีมาเรื่อยๆเพราะผีมันก็เหมือนเป็นคนมันก็บอกกันมาเรื่อยๆแล้วเราคิดอะไรเนี่ยมันจะได้อย่างนั้น เพราะผีเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยมันจะรู้ผีอ่ะ ถ้ามันช่วยได้เนี่ยมันจะช่วยทันทีเลย เอาหกตัวยังได้เลย ถ้ามันรู้นะ
ค่ะบางบางช่วงที่หนูตั้งใจสวดมนต์หนูจะชอบเห็น เห็นแวบแวบแวบเต็มเลย
ก็ถูกแล้วนะ ถ้าเราสวด
แล้วก็จะได้
หกชั่วโมงทุกวันน่ะ เห็นยิ่งกว่านั้นอีก
แล้วสังเกต
เห็นหมดนะญาติในอดีตแถวแถวเนี้ย มันเป็นญาติเราทั้งนั้นแหละ
แล้วสังเกตสิ่งที่คิดอธิษฐานก็จะได้ด้วยจากจากที่เห็นแวบแวบ
ถูก
ด้วยนะ
ถูก
แต่ถ้าช่วงไหนไม่ตั้งใจก็ไม่ได้
มัน มันไม่ได้ขนาดนี้มันจะเพิ่มรายได้ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆสามารถจะเลี้ยงพระเลี้ยง อะไรเลี้ยงชาวบ้านนี้หมดได้เลย
ค่ะ
ถ้าอายุมากขึ้นมากขึ้นนะความรู้ก็มากขึ้นใช่ไหมล่ะสามารถจะ
ค่ะ
หา หาสตางค์กับผีได้อะ
แปลว่าเราก็ต้อง
ฝึกนะ
ค่ะ
เอาก็ถูกแล้ว
ค่ะ
ฝึกนะ
หลวงตาคะแล้วแล้วแล้ววิญญาณที่แบบมันสามารถทำเสียงเคาะดังถึงขนาดได้ยินไม่ต่ำกว่าเป็นสิบคนอย่างเงี้ยมันต้องพลังขนาดไหนคะ
มันไม่ต้องพลังขนาดไหนหรอก เพียงแต่มันคอกระเดดมันบอกได้ยินหมดนานเนี่ยก็หมดแล้ว เหมือนคนเห็นผีเนี่ย เห็นคนเดียวนานมันก็เห็นคนเดียวนั่นแหละ คนอื่นไม่เห็น
คือวิญญาณมันสั่งได้ให้ได้ยินให้หมด
ก็มันเป็นวิญญาณเป็นผีอะ เราอยู่ที่ไหนมันเห็นหมดแหละ แต่บางวิญญาณมันไปไม่ได้แค่นี้ขอบเขตของมันบางวิญญาณนะ แต่มันมองเห็นเราอ่ะเฮ้ยอย่างนี้สวดมนต์มันก็น้อมไปสวดกับเรา มันอยู่ไหนมันก็น้อมหมดอะถ้าเราสวดอะ
เคาะเหมือนคนเคาะนะคะหลวงตา
ทำไม ถูก มันก็ทำสัญญาณนะฉันรับรู้นะจ๊ะเนี่ย
เขาเขาไม่ได้มาหลอกใช่ไหมคะ
โอ้โห ขอมันจะไปหลอกทำไมล่ะ มันส่งสัญญาณว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณเนี้ยฉันมีอยู่นะฉันมีตัวตนนะจ๊ะแผ่ให้ด้วย ประมาณนั้นแหละ
แล้วก็สามารถแบบเห็นกันเป็นได้ยินกันเป็นสิบสิบคนก็คือ
ก็ดีแล้วมันเป็นการพิสูจน์ไง มันมีพยานตั้งสิบคนลองคิดดูนะ